พี่แบบนี้เขา เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ทำทำยังไงอะไรยังไงบ้างครับอธิบาย
ตัวนี้มันจะเป็น
ครับ
เอ่อรากทอง ที่ที่มันที่มันเส้นเล็กแล้วก็ไม่ถึงดิน
อ๋อไม่ถึงดิน
คือมันสั้นนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็มาเรียก step เราเราก็มาเรียกรากใหม่ เรียกรากใหม่เพื่อจะให้มันแตกลงดินตามตามเพื่อนๆไปแล้วเนาะ
อืม
มันต้นนี้มันมาแบบ รากรากทองเนี่ยมัน
ครับ
สั้น ผมก็เลยเอามาทำอย่างนี้เรียกเรียกรากใหม่
เรียกรากแสดงว่าอ๋อวิธีการเรียกรากของพี่ก็จะทำทำประมาณนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เลยครับแต่ก็
เนี่ย
เดี๋ยวก็เส้นใหญ่นะพี่เนาะ
ใช่ครับเนี่ยเริ่มแตกข้างหลังแล้วครับ
อืม พามารับชมหน่อยนะครับเพื่อน
น่าจะเยอะอยู่ครับ
ๆโอ้นี่ไง แตกออกมาแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ย
อันนี้ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ ก็ใช้ดินเหมือนกันกับ
เหมือนกันครับ
ที่ปลูกไม้ใหญ่เลย
ใช่ครับ
นี่นะครับ
เดือนเจ็ดเนี่ยสิบสี่เดือนเจ็ด
เนี่ยเพื่อนๆที่มีรากทองนะ พยายามเก็บไว้นะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะประดับบารมีใช่ไหมไม้
ใช่ครับ
ไม้แบบนี้ <laughs> สวยสวยสวยนะครับผมมีความสวยงามและมีความคลาสสิกของ ในตัวเขาเองเลยแหละ
ครับก็ขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์แต่ละต้นเนาะเราก็มองมองไม้แล้วก็
นี่ ครับ
เอามาเข้าทรงจัดทรงมันหน่อย
อืม
ครับมันก็จะดูแปลกตาดู อะไรใหม่ๆหน่อยครับ
ครับ นี่ใส่กระถางสวยๆเลยนะครับ
ครับ
กับต้นนี้